Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับนครนนท์นิวส์อีกเช่นเคยค่ะสำหรับสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวใดที่น่าสนใจบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ เทศบาลนครนนทบุรี จัดการประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรี สมัยสามัญสมัยที่สอง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีนางสาวศศิวิมลทองโอฬาร ประธานสภาเทศบาล นายสมนึกธนเดชากุลนายกเทศมนตรี คณะผู้บริหาร สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการร่วมการประชุม โดยมีระเบียบวาระการประชุมสภาเทศบาลที่สำคัญอาทิ ญัตติขอความเห็นชอบการก่อหนี้ผูกพันงบประมาณรายจ่ายมากกว่าหนึ่งปีงบประมาณ ญัตติขอทำการนอกเขตเทศบาลนครนนทบุรี ตามโครงการก่อสร้างสถานีสูบน้ำคลองบางตลาดใต้ทางด่วน โดยได้รับเกียรติจากนายประเสริฐรวยป้อม ผู้อำนวยการกลุ่มงานส่งเสริมและพัฒนาท้องถิ่น เป็นผู้แทนผู้ว่าราชการจังหวัดนนทบุรีเข้าร่วมรับฟังการประชุม เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลนครนนทบุรี สำนักงานสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดการอบรมหลักสูตรการสุขาภิบาลอาหารสำหรับผู้สัมผัสอาหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รุ่นที่หนึ่ง และรุ่นที่สอง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้แก่ผู้สัมผัสอาหาร ซึ่งได้แก่ ผู้เตรียม ผู้ปรุง ผู้เสิร์ฟ ผู้จำหน่ายอาหาร ผู้ล้างภาชนะ รวมไปถึงผู้ขนส่งหรือลำเลียงอาหาร ให้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับกฎหมายและมาตรฐานทางด้านสุขาภิบาลอาหาร ส่งผลให้เกิดการปนเปื้อนของอาหารได้โดยมุ่งเน้นให้ผู้สัมผัสอาหาร มีองค์ความรู้ด้านกฎหมายสุขาภิบาลอาหาร มาตรฐานด้านสุขาภิบาลอาหาร โรคที่เกิดจากอาหารเป็นสื่อ และสุขวิทยา รวมถึงให้ผู้สัมผัสอาหารสามารถนำความรู้ไปใช้ในการปฏิบัติงานได้อย่างถูกต้อง ซึ่งมีผู้สัมผัสอาหารเข้ารับการอบรมจำนวน หนึ่งร้อย คน และได้รับความอนุเคราะห์วิทยากรจากสำนักสุขาภิบาลอาหารและน้ำ กรมอนามัย กระทรวงสาธารณสุข มาบรรยายให้ความรู้โดยมีนายธนพงษ์ธนเดชากุล และนางสุรพีรุ่งโรจน์รองนายกเทศมนตรีเป็นประธานในพิธีเปิด พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกสวัสดิ์นิยมเหตุ รองนายกเทศมนตรี นายประเสริฐจำรัสเสรณีที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายสนธยาทองดีเลขานุการนายกเทศมนตรี และหัวหน้าส่วนราชการร่วมเป็นเกียรติ เมื่อวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ณ ห้องประชุมชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารสอง นายสมนึกธนเดชากุลประธานกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครนนทบุรี เป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกองทุนหลักประกันสุขภาพเทศบาลนครนนทบุรี ครั้งที่สาม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อเห็นชอบสถานะการเงินของกองทุน และร่วมกันพิจารณาโครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกองทุน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สอง โครงการ เป็นเงินจำนวน สี่แสนเก้าหมื่นหกพันหกร้อย บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ณ ห้องประชุม หนึ่ง ชั้น สอง สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร สอง นายคมแสงบำรุง ผู้อำนวยการสำนักการช่าง พร้อมด้วยนายสมชายทับยาง ผู้อำนวยการสำนักการศึกษา นายมานพฤทธิเดช ผู้อำนวยการส่วนการโยธาและสุขาภิบาล นายชัยยากลิ่นหอม รักษาราชการแทนผู้อำนวยการส่วนส่วนสาธารณะ และเจ้าหน้าที่สำนักการช่าง จัดกิจกรรม วันต้นไม้ประจำปีของชาติ ปลูกต้นสะเดาจำนวน สองร้อย ต้น เพื่อเป็นการสร้างจิตสำนึกให้เกิดความรักความหวงแหนทรัพยากรธรรมชาติ และรักษาสิ่งแวดล้อมเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ณ พื้นที่ว่าง ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก สิบสอง ประชานิเวศ สาม สำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม จัดการอบรม รู้เท่าทัน ฉลากผลิตภัณฑ์สุขภาพ ตามโครงการคุ้มครองผู้บริโภค ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ความรู้แก่อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ให้มีความรู้ความเข้าใจ ตรวจสอบ เฝ้าระวัง ตลอดจนให้คำแนะนำเรื่องการบริโภคผลิตภัณฑ์สุขภาพ ให้มีสุขอนามัยที่ดี มีอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เข้ารับการอบรมจำนวน สองร้อย คน และได้รับความอนุเคราะห์จากวิทยากรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนนทบุรี มาบรรยายให้ความรู้โดยมีนายธนพงษ์ธนเดชากุล รองนายกเทศมนตรีเป็นประธาน พร้อมด้วยนาวาอากาศเอกสวัสดิ์นิยมเหตุ นายนิยมประสงค์ชัยกุล นางสุรพีรุ้งโรจน์รองนายกเทศมนตรี นายสอสุพันธ์พ่วงรอดพันธ์ที่ปรึกษานายกเทศมนตรี นายนิพนธ์สกุลวีรวรรณ สมาชิกสภาเทศบาล และหัวหน้าส่วนราชการ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม ณ ห้องประชุมชั้น ห้า สำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคาร สอง นายนิยมประสงค์ชัยกุลรองนายกเทศมนตรี พร้อมด้วยสมาชิกสภาเทศบาล เข้าร่วมกิจกรรมตามโครงการส่งเสริมสุขภาพผู้สูงอายุ ชุมชนทับทิม ชุมชนแผ่นดินทอง ชุมชนประชานิเวศสาม ชุมชนวัดลานาบุญ ชุมชนวัดเขมาภิรตาราม ชมรมผู้สูงอายุสนามบินน้ำ โดยมีวิทยากรบรรยายให้ความรู้ เรื่องการป้องกันโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุ การป้องกันตนเองจากโรคโควิด สิบเก้า ณ ที่ทำการชุมชน โรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ส่งนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันเซปักตะกร้อ ในการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ อุบลราชธานีเกม ระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ จังหวัดอุบลราชธานี โดยนักกีฬาจากโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก สามารถคว้าเหรียญรางวัลต่างๆ มาได้ดังนี้ หนึ่ง เหรียญเงินประเภทดับเบิล หนึ่ง เหรียญทองแดงประเภททีมเดี่ยวหญิง หนึ่ง เหรียญทองแดงประเภททีมชุดชาย ตามโครงการส่งเสริมและพัฒนานักกีฬาเพื่อความเป็นเลิศสู่กีฬาอาชีพ และสร้างชื่อเสียงให้ประเทศไทยในอนาคตต่อไป และปิดท้ายข่าวรอบสัปดาห์ในอาทิตย์นี้ กองสวัสดิการสังคม เข้าร่วมการประชุมโครงการครอบครัวปลอดบุหรี่ โดยมีนายวุฒิชัยมะศรีสมาชิกสภาเทศบาล และประธานศูนย์พัฒนาครอบครัวในชุมชนตำบลท่าทราย เป็นประธานในการประชุม โดยมีเป้าหมายเพื่อลดจำนวนนักสูบหน้าใหม่ และให้ความรู้รณรงค์ให้ทราบถึงพิษภัยของบุหรี่ ณ ที่ทำการชุมชนหมู่บ้านอัญชลีตำบลท่าทราย สำนักการช่าง ร่วมกับสำนักการสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อม เจ้าหน้าที่ฝ่ายรักษาความสงบเรียบร้อยและความมั่นคง เจ้าหน้าที่ฝ่ายนิติการ เจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เทศบาลนครนนทบุรี ออกตรวจสอบและจัดระเบียบผู้ประกอบการ และเจ้าของอาคารบริเวณถนนประชานิเวศสาม ที่ตั้งวางหรือก่อสร้างกีดขวางรุกล้ำถนน และทางเท้าสาธารณะ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม ณ บริเวณถนนประชานิเวศสาม เทศบาลนครนนทบุรี จัดกิจกรรมฝึกซ้อมแผนการดับเพลิงและอพยพหนีไฟสำหรับเจ้าหน้าที่และพนักงานในสำนักงานเทศบาลนครนนทบุรี โดยจำลองเหตุการณ์เพลิงไหม้อาคาร และการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้น กรณีมีผู้ได้รับบาดเจ็บขณะเกิดเหตุอัคคีภัย เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมในการป้องกันและระงับอัคคีภัยภายในสำนักงาน ณ บริเวณสำนักงานเทศบาลนครนนทบุรีอาคารหนึ่งและอาคารสอง ขอแสดงความยินดีกับน้องสัญญา นางสาวพัชราพรศรีหวงศ์นักเรียนโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก ที่ได้ผ่านการคัดเลือกตัวแทนทีมชาติไทย เข้าร่วมการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด อายุต่ำกว่า สิบเก้า ปี เอสโคลา ชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย ในระหว่างวันที่ สองถึงห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามวอลเลย์บอลชายหาด ณ โรงเรียนเทศบาลหนองย่าม้า จังหวัดร้อยเอ็ด ร่วมส่งกำลังใจให้นักกีฬาในนามตัวแทนทีมชาติไทย คว้าชัยชนะในครั้งนี้กันด้วยนะคะ ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ คือการประมวลข่าวในรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle.